กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาพูดคุยหลังเกมกันนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็ทำได้สำเร็จนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยนึกว่ากินหมูนะฮะที่ไหนได้โอ้โหเกือบแย่เหมือนกันนะครับเกือบหมูติดคอครับพ่อพี่น้องที่ใดได้กับหืดจับนะครับหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังสามารถเก็บสามแต้มได้แบบทุลักทุเลนะครับ เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับสามแต้มสำคัญจริงๆนะเพราะเรานำอาร์เซนอลไปเป็นเจ็ดแต้มนะครับเพราะว่า เกม ต่อไปเนี่ยเราจะไปเยือนวิลล่านะครับและเจอศึกหนักกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ จะกลับมาเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งเป็นสามแมตช์ที่ ชี้ชะตาแชมป์เลยนะครับอ่ะเรามาพูดคุยหลังเกมกันเช่นเคยนะครับคิดซะว่าเป็นฟังแบบพอดแคสต์กันนะครับแอดมินจะไม่มีการตัดต่อนะครับคุยกันยาวๆเลย เริ่มเกมนะครับ สถานะเรานะครับตอนแรกเนี่ยเราก็ยังนำอาร์เซนอลนะครับเพียงแค่สี่แต้มนะครับเกมนี้ก็มีข้อแม้เดียวก็คือเราจะต้องเก็บสามแต้มไม่ได้เพราะว่าอาร์เซนอลไปเก็บสามแต้มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับสถานการณ์ ถ้าหากอยากจะลุ้นแชมป์ไม่เหนื่อยมากเนี่ยต้องรักษาระยะห่างเอาไว้นะครับ โดย ก่อนเกมเราก็ นำอยู่สี่แต้มนะครับก็ถือว่ากดดันนะเพราะว่า ช่วงสองเกมที่ผ่านมาเรานะครับ หลุดเสมอกับแพ้ไปนะครับไม่ดีเท่าไหร่ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันเองนะครับ ก็ต้องการแต้มแบบสุดๆเหมือนกันเพราะพวกเขานั้นหนีการตกชั้นนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับ ก็มีแต้ม ห่างส่วนตกชั้นนะครับเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นเองเขาก็ต้องใส่เต็มที่นะครับ เราไปที่แอนฟิลด์กันเลยนะครับ ก่อนเกมนะฮะก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการส่งชุดที่ดีที่สุดลงเล่นแล้วก็ มีโคดี้กาโปนะครับที่ได้รับบาดเจ็บ เกมนี้ก็ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเลยนะครับ อ่ะเราไปดูรายชื่อ ตัวจริงของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลของเราอาร์เนอ สล็อตก็มาภายใต้ระบบเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้ก็ จับโชต้า ลงมาเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยนะครับเราไป drop ดาร์วินนูเยสนะครับเป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนซ้ายขวานะครับมีเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ ดีอาร์ตนะครับ เล่นเป็นหน้าเป้าอยู่ช่วงหนึ่งก็ตอนนี้ ไปประจำการทางฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนโคดี้กาโปนั้น ไม่มีชื่อนะครับเพราะบาดเจ็บนะครับส่วนตรงกลางรุกก็เป็นโซบอสไลน์นะครับส่วนด้านขวาก็เป็นซาร่านะครับ ขยับมาที่ตรงกลางนะครับ ตัวตัดเกมนะครับกราเฟนแบกจับคู่กับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับส่วนแนวรับ ก็เป็นชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับเทนทางด้านขวา โรเบอร์สันทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ คอร์เนเต้จับคู่กับฟันไดนะครับส่วนผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นอาลีซงเบเกอร์นะครับ คือต้องยอมรับเลยนะครับเกมนี้เนี่ยที่ได้แต้มสามแต้มเต็มเนี่ยก็เพราะอาลีซงเบเกอร์ช่วยเซฟนะครับถือว่าโอ้โห เซฟสำคัญได้หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนซูมานั่งสำรองนะก็มีเคลเลเฮอร์นะครับเอนโดนูนเยสเกียซ่าเอเลียตซามิกันแล้วก็แมคคอนเนล คอนซาแบดลี่นะครับ ส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันนะครับเปโรล่านะครับก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับมาภายใต้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็มีนักเตะที่ เป็นตัวทีเด็ดของพวกเขาก็อย่างคุณย่านะครับวันนี้ก็เล่นดีนะมีประตูด้วยนะครับแล้วมีอังแรนะครับตรงกลาง ที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ เริ่มเกมมานะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยวิ่งกดดันเดินหน้า เข้าใส่วูฟแฮมตันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ ก็มีลุ้นตั้งแต่วินาทีที่ห้าสิบแปดนะครับห้าสิบแปดวินาทีนะครับ จังหวะนี้เทนเนี่ยยิงแถวสองนะครับบอลปลิ้นออกข้างไปนะครับ หงเนี่ยเดินหน้าเข้าหาบอลเร็วนะครับทำให้พื้นที่ในการจ่ายบอลของวูฟแฮมตันนั้น นะครับค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยต้อง อาศัยบทในการ ได้บอลปุ๊บก็สาดยาวเลยนะครับ พอบอลจังหวะสองก็เป็นทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเก็บได้หมดนะครับ แล้วก็มีลุ้นเรื่อยๆนะ ลูกนี้ก็เป็นโจต้านะครับ มีโอกาสได้ยิงในจังหวะนี้นะครับอยู่ในกรอบเขตโทษ ก็ต้องว่าโจต้านะครับมีประโยชน์จริงๆนะครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วตอนเนี้ยคาดว่าความฟิตเขานั้นน่าจะเกือบเต็มร้อยแล้วล่ะนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้ทำได้ดีมากนะโชต้านะครับเป็นนักเตะที่ผมค่อนข้างชื่นชอบในการวิ่งสอดหาพื้นที่ในการยิงนะครับหรือแม้แต่การเชื่อมเกมนะครับแล้วก็ การเล่นร่วมกันกับเพื่อนนะครับ แต่ก็ มีจังหวะที่ วิ่งไปทั่วในกรอบเขตโทษเลยนะครับ เป็นนักเตะที่ฉลาดนะผมผมชอบจริงๆนะครับสำหรับโชต้านะครับจังหวะนี้ก็ยิงเกือบเข้านะครับ เนี่ย ยิงออกไปนิดเดียวนะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็โหมบุกอย่างหนักเลยผ่านมาสิบสี่นาทีเนี่ยจวนที่จะได้ประตูขึ้นนำเนี่ยหลายครั้งเลยแต่ยังไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาได้ประตูขึ้นนำนะครับในนาทีที่สิบห้า จากการประสานงานนะครับก็จุดเริ่มต้นก็ ซาร่านะครับทางด้านขวาแล้วก็มา จบที่ลุยดีอาร์ตนะครับลูกนี้บอลคลิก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 มานะครับ ยิงเข้าไปนะครับ หนึ่งศูนย์ ดีอาร์ตเป็นคนยิงนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้ดีอาร์ตกลับมาเล่นทางฝั่งซ้ายก็ดูมีชีวิตชีวานะแล้วก็ดูแล้วเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่เขาชอบเลยนะครับ การวิ่งสอดประสานงานทางด้านซ้ายหรือว่าการเล่นร่วมกับซาร่าเนี่ย แล้วก็การเล่นร่วมกับโชต้าเนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยนะครับ ยิงเข้าเนี่ยปุ๊บเหมือนปลดปล่อยเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเล่นดีๆนะหลุยส์ดิอาร์ตนะครับ กลับมาเล่นเป็นปีกซ้ายเหมือนเดิมเนี่ยคือบูบวาบเลยนะครับก็มีจังหวะที่ปั่นป่วนแนวรับวูฟแฮมตันได้หลายครั้งนะครับอ่ะแล้วดูลูกนี้ลูกคอสมานะครับเทนคอสมาโชต้านะครับมง ตัวเล็กที่สุดนะแต่มงได้นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโชต้าเนี่ยสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้เยอะเลยนะครับเป็นกองหน้าที่ผมชื่นชอบอีกคนหนึ่งนะ อ่าจังหวะนี้มงออกไปนะครับ หาช่องเก่งจริงๆยอมรับเลยนะครับ ปีนี้เนี่ยถ้าไม่เจ็บเยอะนะโอ้โห สวยเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ตามหาเม็ดสองนะครับลูกนี้โซบอสไลน์นะครับยิงออกไป จังหวะนี้ก็ดูค่อนข้างที่จะหวงบอลนิดนึงนะ ไปยิงนะครับโจต้าวิ่งมานะครับทำทางให้ละ แต่ก็อย่างว่าแหละมันจังหวะต้องรีบตัดสินใจนะครับลูกนี้โซบอสไลน์ยิงออกไปนะครับแล้วมีจังหวะที่โชต้าได้ ยิงลูกนี้นะครับ ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูโฮเซซานะครับจังหวะนี้ก็มีทางเลือกนะให้ผ่านบอลให้กับซาร่าแล้วก็แม็กลิเซอร์ที่อยู่ตรงกลางที่ผม วงกลมเอาไว้นะครับแต่โชต้าแก เหมือนจะมั่นใจว่าจะยิงเข้าลูกนี้ก็ยิงอัดไปเลยนะครับบอล โดนผู้รักษาประตูก็เป็นลูกเตะมุมนะครับพอผ่านมาสามสิบสามนาทีก็ชัดเจนนะครับลิเวอร์พูลครึ่งแรกเหนือกว่าเยอะ ทั้งการครอบครองบอลกับแปดเขาไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสอง นะครับเนี่ยยิงก็คือยิงแปดครั้งต่อหนึ่งครั้งนะครับ ก็ เหลือแค่ลูกที่สองนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับไม่นานลูกที่สองก็ตามมานะครับ เป็นการ ลุ้นบอลที่ค่อนข้างที่จะหวานเจี๊ยบเลยนะครับครึ่งแรกเปิดเบียร์กินเลยนะครับ มาได้จุดโทษลูกนี้ครับลุยดิอาร์ตนะครับ ไปโดนรวบนะครับก็ดูภาพช้าก็โดนนะโฮเซซานะครับไปรวบนะครับลูกนี้ต้อง ชื่นชมความฉลาดของลุยดิอาร์ตด้วยนะครับ แตะหลบไปแล้วเขาเร็วกว่านะครับก็ไปโดนรวบนะครับ ก็เป็นซาร่าคนเดิมนะครับชื่อนี้นะกระหึ่มอยู่แล้วนะครับยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับยิงตรงกลางประตูนั่นแหละนะครับ ขึ้นนำ สองศูนย์ ในนาทีที่สามสิบหกนะครับเป็นซาร่านะครับซัดลูกนี้นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้ซาร่าโอ้โหนิ่งขึ้นเยอะนะ การยิงจุดโทษเนี่ย เข้าตลอดเลยนะครับ พอนำ สองศูนย์ นี่ก็ หงแดงก็ผ่อนเกมลงหน่อยๆนะครับก็เปิดโอกาสให้กับวูฟนะครับบุกมาทำประตูบ้างสร้างสรรค์เกมลุกนะครับจังหวะนี้นะครับเป็น คุณย่าฟรีคิกก็ออกไปนะครับจบเกมในครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลก็นำ สองศูนย์ นะครับ โดยสถานการณ์ในครึ่งแรกเนี่ยผมเชื่อนะแฟนหงที่อยู่ทางบ้านเนี่ยโอ้โห เปิดเบียร์รอแล้วนะครับหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตัวแอดมินเองเนี่ยโอ้สบายเปิดเพลงฟังนะครับครึ่งหลังเนี่ยน่าจะมีนะครับ <laughs> คิดในใจนะครับ พอมาสรุปนะครับเรื่องของสถิติในครึ่งแรกกันหน่อยนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลลิเวอร์พูลนะครับห้าสิบสามนะครับส่วนวูฟแฮมตันสี่สิบเจ็ดนะครับโอกาสยิงนะเราสิบครั้งนะครับเข้ากรอบสามนะครับส่วนวูฟเนี่ยโอกาสยิงก็ถือว่าเยอะนะ หกครั้งเข้ากรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สถิติตรงกลางก็เป็นลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเริ่มเกมมาในครึ่งหลังนะครับ ตอนแรกยังคิดในใจนะว่าครึ่งหลังน่าจะเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลบุกนะครับแต่ไป ทำไปทำมานะครับ ทางด้านของกุนซือวูฟเนี่ยแก้เกมเลยนะครับถือว่าแก้เกมดีนะคือเปิดแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเสียงนกหวีดมานะครับวูฟเนี่ยเปิดเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลเลยนะครับแล้วเกือบที่จะได้ด้วยนะครับจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมานะครับแล้วก็ ดวลเดี่ยวกับอลิซงเบเกอร์นะครับเซฟได้นะครับผมก็ จำชื่อไม่ได้นะครับศูนย์หน้าวูฟหลุดมาลูกนี้นะครับคือตอนแรกคิดในใจโอ้โห โดนละ ลูกนี้เซฟนะครับไม่ให้เสียประตูนะครับอลิซงเบเกอร์ ออกมา ตัดบอลทำได้ดีนะครับออกมาเร็วนะครับลูกนี้เกือบเสียเลยนะครับ ยิงไปติดตัวนะครับ มันเป็นการส่งสัญญาณละนะครับว่าวูฟแฮมตันนั้นน่าจะเปิดเกมแรกแล้วครึ่งหลังนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับลูกนี้ลิเวอร์พูลก็เกือบนำเป็น สามศูนย์ นะจากลูกโต้นะครับเพราะบอลมันต้องเปิดแรกนะครับ ลูกนี้จังหวะโต้กลับนะครับ จ่ายมาลูกนี้เนี่ยซาร่าล้ำหน้านิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่สำคัญคือยิงโคตรสวยเลยแต่ไม่ได้ประตูครับลูกนี้ ยิงเสียบมุมเลยครับซาร่าโคตรคมเลยนะฮะ หลังจากนั้นนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับก็มี การบาดเจ็บนะครับอลิซงเบเกอร์ตอนนั้นแอดมินโอ้โห ใจนี่หล่นไปอยู่ตะตุ่มเลยนะครับเพราะอลิซงเบเกอร์ช่วงนั้นกำลังเซฟหนักเลย <laughs> บาดเจ็บนะครับพอปฐมพยาบาลก็กลับมาเล่นได้เหมือนเดิมนะครับมีเลือดออกที่หน้าแข้งนะครับ ผ่านมาในนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับสถิติขึ้นมา วูฟแฮมตันแก้เกมได้ดีนะครับก็มีโอกาสยิง เยอะมากขึ้นนะครับส่วนลิเวอร์พูลของเราก็มีโต้สวยๆนะครับอ่า หลังจากนั้นเกมผ่านมาลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ประตูที่สามนะครับก็ยังคงเป็นวูฟแฮมตันก็ยังคงมีโอกาสนะจังหวะนี้โรเบอร์สันหลุดมานะครับ ถึงเส้นหลังนะครับแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เกือบได้จุดโทษนะท่านผู้ชมลูกนี้นะครับ ก็เป็นโชต้าอีกแล้วนะครับที่แอดมินได้กล่าวไปว่าวันนี้เนี่ยโชต้าแหม อ๋อ เล่นได้อย่างบูบ้ามน่ากลัวนะครับแต่ลูกนี้เนี่ยคือ ตอนแรกเป่าจุดโทษเลยนะแล้วก็ไปเช็ค วี อาร์ ดูนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้จุดโทษเพราะว่าไม่โดนตัวเลยนะครับก็ถือว่าอ่ะตัดสินถูกต้องนะนั่นนี่แอดมินก็คงไม่มีอะไรค้างคาใจนะครับไม่ได้จุดโทษนะครับ หลังจากนั้นนะครับเป็นทางฝั่งวูฟนี่โหมอย่างหนักเลย ลิเวอร์พูลของพวกเราก็โอ้โห ได้รับสั่งการมาให้เน้นรับแล้วโต้กลับนะครับ อ่า เนี่ยก็เกือบได้นะครับวูฟนะครับหลังจากนั้นเปลี่ยนเลยนะครับ คือมองจากตรงนี้เนี่ย ทางฝั่งของอาร์เนอร์สล็อตเปลี่ยน เทนออกแล้วก็ โชต้าออกนะครับเอาแบดลี่แล้วก็ เอาทางฝั่งนูเยสลงมาซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมมองนะครับว่าเทนเนี่ยอาจจะ ไม่เต็มร้อยนะครับยังมีสภาพความฟิตยังไม่ถึงร้อยส่วนโชต้าก็เหมือนกันนะครับก็เลยเปลี่ยน แบดลี่กับน้องนูนลงมานะครับแต่ว่านัดนี้โอ้โหน้องนูนนะครับเปลี่ยนลงมา ไม่ได้ประโยชน์เลยเลยนะครับลงมาเนี่ยแบบ อย่างเหี้ยเลย <laughs> พูดตรงๆนะครับไม่ได้บอลเลยแล้วก็ไม่ได้สร้าง Impact ไม่ได้สร้างความ น่ากลัวเลยเลยนะครับให้กับบูแฮมตันนะครับหลังจากนั้นบูแฮมตันก็ มายิง ตามมา สองหนึ่ง นะครับ ก็ที่ได้กล่าวไปว่าตัวทีเด็ดของพวกเขาก็คือคุณย่านะครับอ่ายิงจนได้นะครับวันนี้คุณย่ายิงนะครับยิงอย่างสวยเลยลูกนี้นะครับล็อกหลบกันเป็นแบบแล้วก็ปั่นโค้งๆนะครับ คือบอลวูฟแฮมตันก็มีแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแหละนะครับถ้าปิดตัวนี้ได้ก็จะลดความน่ากลัวลงไปเยอะเลยนะครับแต่เราปิดไม่ได้ไงนะฮะ พอ คุณย่ายิงปุ๊บ เหมือนตื่นเลย ตื่นมาเลยนะฮะวูฟแฮมตันเนี่ยโอ้โหมีความหวังเลยลูกนี้ยิงสวยนะหมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับปั่นโค้งๆนะครับ การเป็นแบกเสียเหลี่ยมนะครับโดนหลอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับสถิติกลับมาสูสีครับโอ้โหกับตาลปัดนะครับครึ่งหลังมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครอบครองบอลนะครับเป็นฝั่งวูฟเนี่ยดีกว่านะครับห้าสิบเจ็ดต่อสี่สิบสามนะครับพลิกเลยนะฮะ แล้วก็ วูฟเนี่ยเปิดหน้าแรกนะครับโอกาสทั้งสองทีมก็เปิดขึ้นเลยนะฮะ แต่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับเน้นไปที่การเล่นเกมรับและรอสวนกลับนะครับรอโต้สวยๆใช้ความเร็วของซาร่าและนุนเยสนะครับ แต่ทั้งสองคนในแดนหน้านะครับ ไม่ได้ประสานงานกันเลยนะครับนุนเยสกับ ซาร่านะครับหลังจากนั้นก็ สล็อตเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนดีอาร์ตออกเอาเอนโดเข้าเลยนะครับ เปลี่ยนเน้นรับจ๋าๆเลยครับเนี่ยนะครับเพราะส่งเอนโดลงมาเอาแนวรุกออกฉะนั้น แนวรุกก็จะเหลือนูนเยสกับซาร่านะครับ พอหลังจาก ส่งสัญญาณว่าเน้นรับแล้ววูฟแฮมตันก็ได้ใจเลยนะครับบุกมานะครับ บุกวันเวเลยนะครับ จากสถิติเป็นรองเนี่ยนี้ก็ตีตื้นขึ้นมานะครับโอกาสยิงนะครับ ในครึ่งหลังเนี่ยโอกาสยิงถึงเก้าครั้งนะครับ ดูครับ เก้าครั้งนะครับ ลิเวอร์พูลยังไม่มีเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลูกนี้ก็เกือบ ที่ยิงตีเสมอนะครับแต่ล้ำหน้าไปก่อนแอดมินตกใจเบิดนะครับ หลังจาก จวนเจียนอยู่หลายครั้งเลยนะและลูกนี้ก็เป็นลูกที่ลิเวอร์พูลเกือบเสียนะครับลูกนี้แบบช่วงท้ายด้วยแล้วนะครับในทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับเกือบโดนนะฮะ แล้วก็มีฟรีคิกออกแล้วลูกนี้ ต่อเวลานะครับ เก้าสิบสองนะครับ ดูครับสถิติ วูฟแฮมตันในครึ่งหลังเนี่ยยิงสิบครั้งนะครับลิเวอร์พูลก็โอ้โห ดูครับสถิติบ่งบอกเลยจบเกมครับลิเวอร์พูลก็เฉือนเอาชนะไปอย่างหวุดหวิด สองหนึ่ง นะครับโอ้โห นึกว่าจะเจอ งานหวานเจี๊ยบครับที่ไหนได้โอ้โหหืดขึ้นคอนะครับจบเกมลิเวอร์พูลของเราทำได้สำเร็จนะครับก็เอาชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับ ก็สรุปตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์นะฮะลิเวอร์พูลของเราก็ ยังนำอยู่เจ็ดแต้มนะครับ โดยโปรแกรมนัดหน้านี่หนักหน่อยนะครับจะไปเยือนวิลล่านะครับและนัดต่อไปก็จะไปเยือนแมนซิตี้นะครับและหลังจากนั้นจะเปิดแอนฟิลด์นะครับ ต้อนรับการเยือนนิวคาสเซิลนะครับสามนัดอันตรายนะครับ ก็ต้อง ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าหากสามนัดเนี้ยเราเก็บได้สักหกแต้มหรือเจ็ดแต้มเนี่ยโอ้ยโอกาสคว้าแชมป์เนี่ย ค่อนข้างสดใสเลยนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ และแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับถือว่าหืดจับนะครับท่านผู้ชมนึกว่าจะเจองานง่ายเสียแล้วนะครับกลับมาเจองานที่ทำให้ต้องลุ้นหนักเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าสามแต้มของเราก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับยังคงนำอยู่เจ็ดแต้มนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนับสนุนการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับ